สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้แอดก็จะมาทบทวนนะคะในการหา สูตรเด่นนะคะของหวยรัฐบาลนะคะในงวด นะคะ งวดที่ผ่านมาแล้วก็ย้อนหลังนะคะสำหรับนะคะสูตรนี้แอดได้สอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้า ทีนี้แอดจะมาทบทวนแล้วก็ใช้สูตรนี้นะคะในการหาของงวดวันที่ 1 มีนาคมนี้นะคะว่าจะปังปุริเยไหมนะคะเอาละค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เดี๋ยวแอดซูมนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะสูตรนะคะสูตรนะคะสูตรดูตามไปเลยนะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนนะคะเราจะใช้หลักแสน นะคะหลักแสนนะคะหลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะแล้วก็บวกนะคะบวก หลัก10นะคะ10บวกกับ10บนบวกกับหน่วยบนนะคะจากนั้นนะคะให้นำไปบวกกับ10ล่างนะคะกับหน่วยล่างนะคะ ได้ผลเท่าไหร่นะคะได้ผลเท่าไหร่ นะคะให้นำไปบวกกับ10ล่างอีกทีหนึ่งนะคะจะได้เป็นผลลัพธ์ของตัวเด่นของเรานั่นเองนะคะอาราค่ะ นะคะไม่งงนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาคำนวณนะคะย้อนหลังกันนะคะสำหรับงวดวันที่1ธันวาคมนะคะสูตรบอกอยู่แล้วนะคะว่าใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นหลักแสนก็คือ0นะคะหลักแสนก็คือ0หลักหมื่นก็คือ7เนาะ เราก็ใช้นะคะ0บวกกับ7นะคะได้เท่ากับ7นะคะ ได้เท่ากับ7จากนั้นนะคะสูตรบอกนะคะ ให้นำ หลัก10บนบวกกับหน่วยบน10บนก็คือ5นะคะบวกกับหน่วยบนก็คือ8นะคะ8บวกกับ8บวกกับ5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ13นะคะได้เท่ากับ13นะคะจากนั้นนะคะให้นำไปบวกกับ10ล่างบวกกับหน่วยล่าง10ล่างก็คือ8นะคะ แล้วก็หน่วยล่างก็คือ2นะคะ ก็นำผล2ตัวรวมกันนะคะ8บวก2ได้เท่ากับ0นะคะ จากนั้นสูตรบอกว่านะคะได้เท่าไหร่นะคะให้นำมาบวกกันนะคะให้นำมาบวกกัน ก็คือ7นะคะ7บวก3บวก0นะคะ7บวก3บวก0ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ10ก็คือ0นะคะ ได้เท่ากับ0นะคะจากนั้นสูตรบอกว่านะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ให้นำไปบวกกับ10ล่างนะคะ งวดนี้10ล่างก็คือ8นะคะหมายความว่า0นะคะ0ก็ไปบวกกับ8นะคะได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ8นะคะได้เท่ากับ8นั่นหมายความว่าเด่นของงวดวันที่16ธันวาก็คือเด่น8นะคะผลออก 2 3 5 8 3นะคะ2 3 5 8 3ก็เข้า8ล่างนะคะก็เข้า8ล่างเนาะเข้า8ล่างตัวนี้นะคะ หาต่อนะคะ ต่อไปนะคะต่อไป งวดวันที่16เราก็จะหาของงวดวันที่30นะคะ สูตรนะคะก็คือหลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะแสนก็คือ6บวกกับหลักหมื่นก็คือ3 6บวก3ได้เท่ากับ9นะคะจากนั้นนะคะหลัก10ล่างบวกกับหลัก10บนนะคะ หลัก10บนบวกกับหลักหน่วยบนก็คือ3บวกกับ8 3 3บวกกับ5นะคะอุ้ยพูดผิดขออภัยวันนี้สรวนนิดหนึ่งนะคะสรวนนิดหนึ่งนะคะ หลัก10บน3บวกกับหลักหน่วยนะคะ บนก็คือ3บวก5ได้เท่ากับ8จากนั้นนะคะให้นำหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่าง8นะคะ8บวก3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ11นะคะจากนั้นให้นำผลทั้งหมดนะคะที่คำนวณได้รวมกันก็คือ ได้เท่าไหร่คะ9บวก8แล้วก็บวก1นะคะได้เท่ากับ18นะคะได้เท่ากับ18เนาะจากนั้นให้นำไปบวกกับอะไรคะ ให้นำไปบวกกับ หลัก10 10ล่าง ให้ไปบวกกับหลัก10ล่างนะคะ8ก็คือ10ล่างก็คือ8นะคะ8บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ16นะคะได้เท่ากับ16นั่นหมายความว่าเด่นของงวดวันที่30ก็คือ6นะคะผลออก0 6 8 3 6ก็เข้าตัว6นะคะเด่น6บนล่างนะคะงวดนี้นะคะ หาต่อนะคะของงวดวันที่30นะคะใช้สูตรนี้นะคะใช้สูตรเดิมเนาะก็คือหลักแสนก็คือ8บวกกับหลักหมื่นก็คือ1นะคะ8บวก1ได้เท่ากับ9นะคะ จากนั้นนะคะ หลัก10บนบวกกับหลักหน่วยบนนะคะ6นะคะหลัก10บน6บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ14นะคะจากนั้นนะคะหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ10ล่างก็คือ3บวกกับ6นะคะ6 3บวกกับ6ได้เท่ากับ9นะคะจากนั้นให้นำผลทั้งหมดรวมกันก็คือ9นะคะ9บวก4แล้วก็บวก9ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ22เนาะ22นะคะก็คือได้2นะคะจากนั้นให้นำไปบวกกับหลักอะไรคะก็คือหลักนี้นะคะหลัก 10 ล่างนะคะก็คือ3นะคะ2บวก3ได้เท่ากับ5นั้นหมายความว่าเด่นของงวดวันที่17มกราคมก็คือเด่น5นะคะผลออก159 92ก็เข้าตัว5นะคะเข้าเด่น5นะคะเข้าเด่น5นะคะ หาต่อนะคะ งวดวันที่1กุมภานะคะหลักแสนนะคะหลักแสนของงวดวันที่17ก็คือ8นะคะก็คือ8บวกกับหลักหมื่นก็คือ8นะคะ8บวก8ได้เท่ากับ16นะคะ8บวก8ได้16นะคะ จากนั้นหลัก10นะคะบนก็คือ5บวกกับหลักหน่วยบนก็คือ9นะคะ5บวก9ได้เท่ากับ14นะคะจากนั้นนะคะหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ9บวก2ได้เท่ากับ11นะคะจากนั้นให้นำผลทั้งหมดรวมกันก็คือ6บวก4บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ6บวก4บวก1ได้เท่ากับ11นะคะได้เท่ากับ11เนาะ11จากนั้นให้นำไปบวกกับหลัก10ล่างนะคะก็คือ9นะคะ1บวก9ได้เท่ากับ10ก็คือ0เด่นนะคะผลของงวด วันที่1กุมภาออก308 30นะคะก็เข้านะคะเข้าตัวเด่น0นะคะบนล่างเลยนะคะ ราคาหาต่อของงวดที่ผ่านมานะคะใครปังปุริเยนะคะใครที่ได้นะคะแอดก็ดีใจด้วยสูตรนี้นะคะเราจะคำนวณต่อเนาะ เราจะคำนวณใช้สูตรนี้หาต่อนะคะอ่ะ ลองดูนะคะอย่างงวดที่ผ่านมานะคะหลักแสนก็คือ9บวกกับหลักหมื่นก็คือ4 9บวก4เท่ากับ13นะคะจากนั้นนะคะหลัก10บนก็คือ0บวกกับหลัก หน่วยบนก็คือ8นะคะ0บวก8ได้เท่ากับ8นะคะจากนั้นนะคะหลัก10ล่างบวกกับหลักหน่วยล่างก็คือ3บวกกับ0ได้เท่ากับ3นะคะนำผลทั้งหมดรวมกันนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ14ก็คือ4เนาะ ได้เท่ากับ14จากนั้นให้นำไปบวกกับอะไรคะนำไปบวกกับหลัก10ล่างก็คือ3นะคะ นั่นหมายความว่าเด่นของงวดที่ผ่านมาก็คือเด่น7เนาะก็คือ7นะคะค่าบนล่างเลยนะคะก็คือ597นะคะแล้วก็57นะคะ แล้วก็57นะคะสำหรับงวดนี้เราจะใช้สูตรนี้ในการหาของงวดวันที่1นะคะ1มีนาคมนี้นะคะ คำนวณต่อเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายแอดก็จะมีตัวจับนะคะเช่นเดิมตัวจับนะคะเช่นเดิมตัวจับนะคะ เอาละค่ะคำนวณของวันที่ 1 มีนานี้นะคะเราจะใช้สูตรนี้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นหลักแสนก็คือ9นะคะหลักแสนก็คือ9นะคะ เอ้ยโทษทีค่ะหลักแสนก็คือ0นะคะวันนี้พูดผิดนะคะพูดผิดไปหลายรอบเลยสลวนมากเลย หลักแสนก็คือ0หลักหมื่นก็คือ9นะคะ0บวก9ได้เท่ากับ9นะคะ จากนั้นนะคะหลัก10ล่า10บนบวกกับหลัก หน่วยบนนะคะหลัก10บนก็คือ9บวกกับ7นะคะ9บวก7ได้เท่ากับ16นะคะแล้วก็10ล่างบวกกับหน่วยล่างนะคะ5บวก7ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5บวก7ได้เท่ากับ12นะคะก็คือ2เนาะ จากนั้นให้นำผลรวมกันนะคะ9บวก6บวก2นะคะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ17นะคะได้เท่ากับ17นะคะ17จากนั้นนะคะให้นำไปบวกกับหลัก10ล่างก็คือ5นะคะ นั่นหมายความว่าเด่นของงวดนี้ในสุดนี้ก็คือ2นะคะ เด่นงวดนี้ก็คือ2นะคะ ก็คือ2นะคะสูตรนี้นะคะของงวดวันที่1มีนาคมนะคะก็คือเด่น นะคะเด่น2นะคะเด่น2ทีนี้วิธีการหาตัวจับนะคะวิธีการหาตัวจับ นะคะวิธีการหาตัวจับเราจะใช้ นะคะย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเราจะใช้ ตัวจับของเราเราจะใช้หลักพันบนนะคะหลักพันบนนะคะ หลักพันบน บวกกับหลัก10บนนะคะบวกกับหลัก10บน นะคะ7บวกกับ5ได้เท่ากับ12นะคะได้เท่ากับ12นะคะบวกกัน ได้12นะคะก็คือ2จากนั้นนะคะให้นำไปบวกกับ8ตัวนี้8นะคะ8 8นี้เราจะเป็น8คงที่นะคะเดี๋ยวแอดเขียนนิดนึงนะคะ8คงที่นะคะ8คงที่2บวก8ได้เท่ากับ10นะคะได้เท่ากับ10ก็คือ0ใช่ไหมได้เท่ากับ10ได้เท่ากับ0จากนั้นนะคะเราได้0มา1ตัวแล้วให้เดินหน้าไป3 step นะคะ3 step ยังไง0บวกกับ3ก็คือ3นะคะแล้วก็3บวกกับ3ก็เป็น6นะคะเดินหน้าไปอีกนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเด่นของเราก็คือ8นะคะตัวจับของเราก็คือ036นะคะ036ผลนะคะของงวดนี้วันที่16ธันวาออก83นะคะ6ธันวาออก83นะคะตัวเด่นแล้วก็ตัวจับของเรานะคะก็เข้าตัว83นะคะ เข้า83เนาะเข้า83นะคะลองหาต่อนะคะ หลักพันของงวดนี้ อันนี้นะคะหลักพันของงวดนี้ก็คือ9นะคะบวกกับหลัก10บนนะคะ9บวกกับ3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ9บวก3ได้เท่ากับ12นะคะจากนั้นให้นำไปบวกกับ8คงที่นะคะ เช่นเดิม2บวก8ได้เท่ากับ0เดินหน้าไปอีกนะคะก็เป็น3เป็น6นะคะ นั่นหมายความว่าตัวเด่นของเราได้แล้วนะคะตัวจับของเราก็คือ036นะคะผลนะคะของงวดวันที่30ธันวาออก06836นะคะ06836ก็เข้าตัวเด่น6นะคะแล้วก็เข้าตัว จับของเราก็คือ3นะคะก็เข้าตัว63นะคะเข้าตัว63นะคะ หาต่อนะคะ งวดนี้นะคะงวดวันที่30นะคะหลักพันของเราก็คือ9นะคะหลักพันก็คือ9หลัก10ก็คือ6นะคะ9บวก6ได้เท่ากับ15บวกกับ8นะคะ8คงที่5บวก8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ5บวก5บวก8ได้เท่ากับ13เนาะ5บวก8ได้เท่ากับ13ก็คือ3เดินหน้าไปก็เป็น6แล้วก็เป็น9นะคะ เด่นของเราก็คือ5ตัวจับก็คือ3 6 9ผลออก15992นะคะก็เข้าตัวเด่น5 5 9นะคะเข้าตัวเด่นนะคะก็คือ5 9นะคะ5 9บนนะคะ หาต่อนะคะ งวดวันที่17นี้นะคะ หลัก พันก็คือ0เนาะ แล้วก็หลัก10ก็คือ5นะคะ0บวก5ได้เท่ากับ5นะคะ0บวก5ได้เท่ากับ5บวกกับ8คงที่นะคะคงที่5บวก8ได้เท่ากับ13นะคะเดินหน้าไปอีกก็เป็น6เป็น9ใช่ไหมเดี๋ยวโทษที 0บวก5ได้เท่ากับ5 5 8 3 6อ่ะถูกละถูกละโทษที ไปดูผิดอ่ะได้แล้วนะคะตัวเด่นของเราก็คือ0นะคะตัวจับของเราก็คือ3 6 9นะคะผลนะคะออก3 0 8 3 0นะคะก็เข้าตัว03นะคะ03เนาะเข้า3003นะคะอ่ะหาต่อนะคะ หาต่อนะคะ วันที่1กุมภาหลักพันก็คือ4บวกกับหลัก10ก็คือ0นะคะ4บวก0ได้เท่ากับ4นะคะบวกกับ8คงที่นะคะบวกกับ8คงที่4บวก8ได้เท่ากับ12นะคะเดินหน้าไปอีก2ก็เป็น5เดินหน้าไปอีกก็เป็น8นะคะ งวดที่ผ่านมาออกอะไรคะออก597 57งวดนี้เกือบ3ตัวแตกเลยเนี่ย57นะคะ7557นะคะ มันจะเข้าตัวหลักหน่วยด้วยเนาะ หลัก2ตัวล่างนะคะก็คือ57นะคะ57แล้วก็หลัก2ตัวบนก็คือ57นะคะแต่มันแยกเอา9มาแทรกเนาะก็ได้57นะคะอ่ะงวดนี้นะคะเราได้ตัวเด่นแล้วเนาะสูตรนี้ก็คือ2นะคะ สูตรนี้ก็คือได้เด่น2นะคะงวดวันที่1มีนานี้นะคะ สำหรับนะคะตัวจับเราก็จะใช้สูตรเดิมก็คือหลักพันบวกกับหลัก10นะคะหลักพันก็คือ8บวกกับ9นะคะได้เท่ากับ17นะคะได้เท่ากับ17จากนั้นให้นำไปบวกกับ8คงที่ นะคะ7บวกกับ8ได้เท่ากับ15ก็คือ5นะคะ5เดินหน้าไปอีกนะคะ5ก็เป็น8นะคะแล้วก็เป็น1นะคะ นั่นหมายความว่างวดวันที่1มีนานี้นะคะ1มีนานี้เด่น2นะคะตัวจับก็คือ2ตัวจับก็คือ5 8 1นะคะ จับออกมาก็จะได้เป็นอะไรคะ2 5เนาะ2 5 2 8แล้วก็2 1นะคะ ได้เป็น2 5 2 8 2 1นะคะ ถ้า3ตัวนะคะถ้าให้แอดวิเคราะห์นะคะ3ตัวนะคะถ้าให้แอดวิเคราะห์ต่อนะคะ3ตัว แอดว่าน่าจะนะคะ น่าจะ รวมกันนะคะจะได้เป็น2 5 8 2 5นะคะ8 2 5ฟันนะคะคือ2 5นะคะแล้วก็28 2ตัวนี้เด่นมากนะคะสำหรับงวดนี้25แล้วก็28 825นะคะแล้วก็ 728นะคะ728แล้วก็725นะคะเอาไปลุ้นกันนะคะสูตรก็คือสูตรนะคะผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะมี สูตรใหม่ๆนะคะก็จะเอามาให้สมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ